แฟนเราเขาจะยังไม่รู้ตัวนะคะ แต่ผู้หญิงเราอะค่ะ เซนส์มันจะแรง เมื่อเรารู้ว่ามีคนมาแอบชอบแฟนเรา และเขาพยายามจะบุกเข้ามาเพื่อแสดงตัวให้แฟนเรารู้ด้วยว่าเขาแอบชอบ เขาปลื้มแฟนเราอยู่ ให้เราคิดไปเลยค่ะว่าอ๋อเหตุการณ์นี้ผู้หญิงคนนี้กำลังจะเข้ามากระตุ้นให้เรากับแฟนรักกันมากขึ้น กระตุ้นให้เรารักแฟนของเรามากขึ้น เพราะอะไรล่ะคะ ก็เพราะเขากำลังทำให้เราเห็นคุณค่าของแฟนเราว่า เขากำลังทำให้เราเห็นว่าแฟนเราเขามีคุณค่ามีดี ซึ่งเราอาจจะมองข้าม ซึ่งเราอาจจะตอนนี้ณเวลานี้เราอาจจะอยู่กับแฟนแบบเฉยๆเราก็ได้ หรือเราจะอยู่กับแฟนแบบไม่ได้มีความรักสวีทหวือหวาที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขเหมือนแรกๆ จึงเกิดเหตุการณ์นี้เข้ามา และสิ่งที่เราจะต้องห้ามทำนะคะ ไม่ต้องไปบอกแฟนนะคะ ไม่ต้องไปบอกเขาว่าเนี่ยมีคนเนี้ยมีเซนส์นะว่าเขากำลังชอบเธออยู่เนี้ย ไม่นะคะ ไม่ต้องไปบอกแฟนเราแบบนั้น เราอย่าไปแนะนำ เราอย่าไปเสนอ เอาง่ายๆคือเราอย่าไปเสนอให้เขาอะไปสนใจผู้หญิงคนนั้น เพราะโดยธรรมชาติแล้วนะคะ ถ้าเรารู้ว่ามีใครชอบเราอะเราจะรู้สึกดีขึ้นมาทันที แล้วแฟนเราเขาอาจจะรู้สึกดีแล้วอาจจะตีสนิทกับคนนั้นมากขึ้น แล้วทำให้คนนั้นอ่ะเขาจะยิ่งมาตีสนิทมากขึ้น แต่ถ้าเราไม่พูด เรื่องมันก็จะผ่านเลยไป เพราะแฟนเราเขาก็จะไม่รู้หรอกว่ามีคนมาชอบเขาหรอ มีใครมาสนใจ มีอะไรเขาหรอ เขาก็ไม่รู้ และเขาก็ไม่ได้สนใจ แต่ถ้าเราบอกเขาปุ๊บ เขาจะสนใจขึ้นมาทันที นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงหลายคนพลาด ที่เมื่อรู้ว่ามีคนมาแอบชอบแฟนเรา และเราก็สามารถคุยความในใจของเราที่มีกับแฟนได้นะ ว่าช่วงนี้เราเป็นยังไงกันบ้าง เรายังรักกันดีไหม หรืออะไร เราสามารถคุยกันได้นะคะ เปิดใจคุยกันได้ แต่ไม่ต้องไปบอกว่ามีคนชอบแอบชอบเขาอยู่ โอเคนะคะ ถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ ถ้าอยากได้คำแนะนำสามารถคอมเมนต์หรือทักมาส่วนตัวได้นะคะ เผื่อเราจะให้คำแนะนำให้กันและกันได้